ครับสวัสดีครับ โอ้โหดูคติ เก้าห้าเก้า พี่เคยเห็นอุลตร้าแมนขี่เวนอมปะล่ะ <laughs> อ้าวซ้ายขวาทีนี้ กึ่งอำเภออันไหนอันไหนทางไหน ไม่รู้จ้ะ ทางไหน <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Racing Speed นะจ๊ะ ตะโกนแข่งกับเสียงท่อไปเลย อ๋อวันนี้เราก็จะไปทริปอ่าอะไรนะเขาชะเมานะ ไปแบบมั่วๆไปอ่ะไม่มีใครรู้จักทางเลย <laughs> เฮ้ยมากันครบปะเนี่ย ครบยังเนาะครบแล้วเนาะ ไปประมาณ เจ็ดแปด คันอ่ะนะ อ่าเป็นทริปแรกของเรา เฮ้ยตกใจ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ดนี่ น่ายกดีวะเนาะ เราจะไปเอ่อน้ำตกเขาชะเมาประมาณระยะทางห่างจากบ้านก็ประมาณร้อยกิโลร้อยเจ็ดร้อยแปดกิโลแค่นั้นน่ะ ยืนพื้นก็จะประมาณนี้เนาะ ร้อยสี่ร้อยห้า เฮ้ย เบสเอาอีกแล้ว แล้วข้างหลังอ่ะ อันนี้คือหัวขบวนแล้วท้ายขบวนไปไหนอ่ะ ไปไหนอ๋อนี่ไงอำเภอเขาชะเมา อ่ะก็ขี่ไม่นานนี่หว่า เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะเลี้ยวซ้ายบอกลูกทีมด้วย ถ้าตรงก็ไปไหนก็ไป ไปจันไป หืม แน่นอนยางสายฟ้าดีอยู่แล้ว ใช่ยางนิ่มดีด เอ้ยเบรกเบรกเอาเขาไม่ได้เบรกเหรอ เออเขียวแล้ว เออแวะปั๊มก่อนก็ดีไอ้นี่มันปั๊มอะไรเนี่ย เออเมื่อกี้เห็น แอล พี จี สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับโอ้โหดูคติ เก้าห้าเก้า พี่เคยเห็นอุลตร้าแมนขี่เวนอมปะล่ะ <laughs> หืม หืม ใช่ ไปไหนพี่ไปไหนอะ ไปไหน
นางพญานางพญา
อ๋อ โอ้มาไกล
รอเพื่อนอยู่เพื่อนยังไม่มา
<laughs> อันนี้พักใช่ไหมเนี่ย
ซื้ออะไรเข้าไปบ้าง
ซื้อเขาใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้ว เดี๋ยว เข้าไปไหนเข้าตรงผ่านมาก็ได้มันทะลุได้หมดอ่ะแล้วก็เลยเข้าตรงนี้เข้าได้
ทำไมมันหล่ออย่างนี้ หล่อนะ เนาะดูคติอะยังไงมันก็หล่อ เมื่อกี้เองติดพื้นเลยเมื่อกี้เขามาจอด บายพี่เดินทางปลอดภัย อู้อาวันสีน้ำเงินรอพี่ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ มูตัวพันตัวเก่าก็รอว่ะ แม่เสียงมันสุดจริงๆเลย ท้องแล้วทีนี้ เออใจเย็นดิ อะไรนะ ไปครบนะ เดี๋ยวก็ทิ้งกันอีก เอ้ยโค้งก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย พามาเส้นไหนวะเนี่ยอัน ไอ้เหี้ยเหยียบน้ำมาเมื่อกี้ก็โยนซะเต็มเลย โค้งก็สวยอยู่นะเบส อันแน่อันแน่วอร์มยางกันใหญ่ เฮ้ยไอ้เหี้ยโค้งเปล่าข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยโค้งเปล่าข้างหน้า เฮ้ย
ถนนน่าเล่นนะแถวเนี้ย ถนนน่าเล่นเนี่ยแถวเนี้ย
สวยว่ะถนนสวยบรรยากาศก็ดี โค้งหน้าโค้งหน้าโค้งหน้าต้องติดพื้น <laughs> ไปเร็วกว่านี้หน่อยอยากเล่นโค้ง โค้งสวยว่ะ แต่สีทีนะอยู่ในที่ชุมชนไปหน่อย ก็เลยต้องแบบ safe safe อะเนาะ นำมามั่วอีกแล้วเดี๋ยวก็หลงไปคนเดียว อ้าวซ้ายขวาทีนี้ กึ่งอำเภออันไหนอันไหนทางไหน ไม่รู้จ้ะ ทางไหน <laughs> บอกแล้วอย่าให้นำไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเสียงดัง มาหาเส้นทางเจอ ขี่ไปมั่วไปหลงไปแหละเออ เอ้ยเอาเบ็ดมาด้วยเปล่าตกปลา เอาแล้วทีนี้คนนำไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยเร็วเว้ย น้ำตกอยู่ไหนน้ำตกอยู่ไหน นี่แหละ บรรยากาศของคนไม่เคยมา แม่งก็จะมั่วชิบหายเลย อะไรอ่ะขวาเหรอ เออแล้วแต่คนนำเลย ไหนอะทางเลี้ยวอะ มีที่ไหนอะ นี่เหรอป่ามะม่วงเนี่ยนะ มะม่วงเหรออะไรวะ ถึงแล้วใช่ปะเนี่ย น้ำตกเขาชะเมา ใกล้แล้ววะ ขี่รถนานเหมือนกันนะเนี่ย ดีนะมาหาอะไรกินที่ปั๊มก่อน โอ้ยรออะไรเบียด